สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ นั่งกระเช้าชมหิมะค่ะ หิมะบ่หลายดอก มันกะละมันตกแล้ววันนี้มื้อนี้มันบ่ได้ตกแล้วค่ะ นี่ตอนเช้าค่ะเช้ามืด ตะเว็นกำลังขึ้นละ ไปเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ แต่บ่ได้ถ่ายเก็บเห็ดดอกเพียงแต่ถ่ายเบิ่งบรรยากาศสูงๆ ถ้าอยู่กลางๆนี่มันก็สิแจ้งออกมาแน่ค่ะ มันเหลียวเห็นตะเว็น มันบ่บังต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ อยู่เทิงกระเช้า ลงจากกระเช้าแล้วก็ ไปนั่งเรือเฟอร์รี่ ค่ะ นั่งเรือเฟอร์รี่ค่ะ นี่ยังตอนเช้าอยู่ค่ะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะมาเลย ถ้าเราลงมาในน้ำต่ำๆเราก็เหลียวเห็นต่ำถ้าเราอยู่สูงเราก็เหลียวเห็นเพิ่นสูงพระอาทิตย์น่ะ นี่ค่ะ สิถ่ายถ่ายตอนเช้า ให้เบิ่งค่ะ นี่ ยามเช้านกกา ผู้คนก็ต่างออกทำมาหากิน ค่ะ บรรยากาศที่อึมครึมขนาดนี้มันสิอึมครึมมันหนาว นี่ค่ะ ทุกคนนะค่ะพากันดูแลสุขภาพเจ้าของค่ะ ขอให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง นี่ค่ะ นั่งเรือเรือซ่าค่ะ อันนี้นั่งตอนเช้า ค่ะ แล้วก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ ค่ะ นี่สิเป็นตอนแลงค่ะ ตอนแลงกลับบ้านค่ะ พระอาทิตย์ใกล้สิตกดินแล้ว ค่ะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ